สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะครับผมกับหลังเกมนะฮะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดถล่มเชลซีไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งการชนะในนัดนี้นะครับผมถือว่าเป็นการยืนยันและ confirm อย่างหนักแน่นนะครับผมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมสำหรับการคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมในฤดูกาลหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็ทั้งสี่ลูกของแมนยูที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มีคาเซมิโร่นะฮะในนาทีที่หกนะครับผมประตูที่สองก็จากอองโตนี่มักซิยาวนะครับผมในนาทีที่ สี่สิบห้านะครับผมโอ้โหก็คือนาทีทดเจ็บไปแล้วนะครับผมประตูที่สามเนี่ยก็เป็นจุดโทษของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมส่วนประตูสุดท้ายนะฮะก็เป็น ลูกปิดกล่องของมาคัส แรชฟอร์ดนะฮะส่วนเชลซีนี่ก็ผมมาตีไข่แตกได้จากชูเอาเฟลิกซ์นั่นเองนะครับผมก็หลังจากจบนัดนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ทะยานขึ้นมานะครับผมอยู่ในอันดับสามนะครับผมแข่งไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดนะครับผมก็คือตอนนี้ทุกทีมเนี่ยแข่ง สามสิบเจ็ด นัดเท่ากันหมดแล้วนะครับผมก็รอแข่งนัดสุดท้ายพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับผมก็หลังจากแพ้เกมนี้นะฮะก็ อยู่ในอันดับที่ สิบสองนะครับผมมีทั้งหมด สี่สิบสาม แต้มนะฮะนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเล่นนัดสุดท้ายนะครับผมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะในการเจอกับฟูแล่มนั่นเองนะครับส่วนเชลซีนะครับผมก็กลับไปเล่นในบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะเจอกับทีมอันดับสี่นะครับผมอย่างนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับผมคือในนัดสุดท้ายเนี่ยทางแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมต้องส่งกำลังใจเนี่ยไปช่วยเชลซีนะครับผมให้ยันนิวคาสเซิลไว้ให้ได้นั่นเองนะครับผมก็ทุกคู่นะฮะก็จะแข่งกันในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะฮะแข่งพร้อมกันทุกคู่นะครับผมเวลา สี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมก็สถิตินะครับผมอีริกเทนฮากนะฮะกลายเป็นผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์นะครับผมคนที่สามนะฮะที่สามารถคุมทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วพาทีมจบ top four ได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับผมที่เข้ามาคุมทีมนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกุสฮิดดิ้งนะครับผมในปี สองพันแปด สองพันเก้า นะฮะแล้วก็หลุยส์ฟันเกานะครับผมอดีตผู้จัดการทีมแมนยูเองนะฮะในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับผมต่อมาก็เป็นบทสัมภาษณ์กันบ้างนะครับผมเริ่มจากกัปตันทีมของเราอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมบรูโน่นะครับผมก็ได้พูดถึงเกมนัดชิง เอฟ เอ ครับนะครับผมก็คือดูข้ามรุ่นเลยนะฮะเพราะว่าแมนยูได้ไป UCL แล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เน้นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมบรูโน่ก็บอกว่าสำหรับเราทุกอย่างมันเกี่ยวกับการคว้าถ้วยรางวัลและความสำเร็จพวกเราจะต้องมีสมาธิกับตัวเองในการที่จะเอาชนะในทุกๆเกมให้ได้พวกเราจะต้องต่อสู้และจะต้องคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาให้ได้ มันเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยม เราจะต้องชนะให้ได้และเราจะต้องทำลายการลุ้นสามแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีแค่นี้แหละที่ผมรู้นะครับผมโอ้โห ก็สัมภาษณ์ได้ดุดันนะครับผมสไตล์บรูโน่นั่นเองนะครับผมแต่การจะทำลายสามแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสนะครับผมเกิดขึ้นได้แหละแต่ว่ามันค่อนข้างยากนั่นเองนะครับผมต่อมาก็เป็นอีริกเทนฮากนะครับผมให้สัมภาษณ์หลังเกมที่แมนยูเอาชนะเชลซีนะครับผมเทนฮากก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่ตอนนี้ทีมของเราได้ไปเล่นใน UCL แล้วคือมันไม่ง่ายเลยเมื่อคุณจะต้องเจอกับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกมันมีหลายทีมมากที่พยายามแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งนี้แต่สุดท้ายเราสามารถแย่งชิงมันมาได้และนับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่เมื่อเราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะครับเทนฮากก็ถือว่าการได้ไปเล่น UCL นะฮะก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับผมในระดับหนึ่งนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับต่อมาเทนฮากก็บอกว่าพวกเราจะต้องเล่นเพื่อชัยชนะทีมของเราได้แสดงถึงทัศนคติของผู้ชนะก็เป็นการเอ่ยปากชมลูกทีมนะฮะที่แสดงทัศนคติความเป็นผู้ชนะนั่นเองนะฮะที่หลังจากที่ขาดหายไปนานนะครับผมต่อมาเทนฮากก็โฟกัสถึงเกมต่อไปนะครับเทนฮากก็บอกว่าเราจะต้องมีสมาธิกันในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเราสามารถที่จะจบอันดับสามได้ดังนั้นเราจะต้องมีสมาธิเราได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่ถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสำคัญมากและเราก็อยากจะชนะในเกมนัดสุดท้ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็คือถ้าไม่พลาดเองเนี่ยผมว่ายังไงก็จบอันดับสามได้แน่นอนนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสุดท้ายนะครับผมนักข่าวก็ถามถึงอาการบาดเจ็บของอันโตนี่นะครับผมที่โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะฮะได้รับอาการบาดเจ็บไปนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนก็เป็นลุคชอนะครับผมเทนฮากก็บอกว่าผมว่ามันยากที่จะพูดถึงอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อดูอาการของทั้งสองคนก่อนโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอีริกเทนฮากนะฮะหลังเกมนี้ครับผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมเอาชนะเชลซีไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็เป็นการยืนยันนะฮะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอกับฟูแล่มนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ